สำหรับรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามมุมนะครับ นี่ครับมันก็จะแบ่งออกเป็นสามชนิดหนึ่งกันครับ ก็คือ อันแรกนะครับก็คือสามเหลี่ยมมุมแหลมครับ สามเหลี่ยมมุมแหลมครับก็คือมุมทุกมุมครับจะเป็นมุมแหลมครับอ่ะตัวอย่างเช่นรูปนี้ครับ เวลาเราพูดว่ามุมแหลมเนี่ยครับมุมแหลมมันต้องน้อยกว่าเก้าสิบองศาใช่ไหมครับถ้าเกิดจะเป็นมุมแหลมครับ ก็คือมุมทุกมุมครับจะเป็นมุมแหลมโอเคไหมครับก็คือมุมทุกมุมจะต้องน้อยกว่าเก้าสิบองศา โอเคไหมครับ มา ชนิดที่สองครับแบ่งตามมุมชนิดที่สองครับก็คือ สามเหลี่ยมมุมป้านครับ สามเหลี่ยมมุมป้านครับก็คือคือ จะมีหนึ่งมุมเป็นมุมป้านนะครับอ่ะ เขียนครับว่า มีหนึ่งมุม เป็นมุมป้าน มีหนึ่งมุมครับจะเป็นมุมป้านโอเคไหมครับอย่างภาพนี้ครับเขาก็กำหนดให้ รูปนี้เป็นมุมป้านนะครับซึ่งมุมป้านเนี่ยครับเราต้องรู้ว่ามันต้องมากกว่าเก้าสิบองศา โอเคไหมครับ อ่ะ นะครับอ่ะ ถัดมาครับชนิดที่สามเลยนะครับก็คือ รูป สามเหลี่ยมมุมฉากครับ สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็คือ จะมีหนึ่งมุมครับเป็นมุมฉาก มุมฉากครับก็คือเก้าสิบองศาใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นมุมฉาก จะมีหนึ่งมุมครับเป็นมุมนี้ครับเป็นมุมฉาก ซึ่ง สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มันสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ครับ มันสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้นะครับ ผมเคยสอนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปแล้วนะครับสามารถดูได้นะครับ เคยสอนไปแล้วนะครับ อ่ะ นะครับนี่ครับคือ เนื้อหาของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ในการอันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะสอน เรื่องของความยาวรอบรูปแล้วก็พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม นะครับอ่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ